จากกระแสทางโลกโซเชียลแห่ชื่นชม เรื่องราวของพ่อเลี้ยงเดี่ยว ซึ่งมีนามว่าเบียร์คุณพ่อวัยเฟี้ยวเลี้ยงลูกชายวัยสองขวบครึ่งเพียงลำพัง จนเกิดแฮชแท็กทีมน้องปัดเชียร์ลูกชายสุดหล่อกันยกใหญ่ การเลี้ยงลูกไม่ใช่เรื่องง่ายๆ ไม่ใช่ของเล่นๆ แล้วเขามีวิธีรับมือกับลูกชายตัวน้อยวัยซุกซนอย่างไร ติดตามเรื่องราวของพ่อเลี้ยงเดี่ยวสุดเฟี้ยว และลูกชายหน้าฟัดได้ในรายการ
Let's get it started in here. Let's get it started. Let's get
น่ารักมากครับ คุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวนะครับกับลูกชายหน้าฟัดวันนี้ทั้งคู่อยู่กับเราแล้วนะครับ พร้อมทั้งเป็นเพื่อนของคุณพ่ออีกคนหนึ่งที่มาช่วยกันเลี้ยงนะฮะน้องปัดนะครับ ขอต้อนรับคุณเบียร์ครับ คุณจรแล้วก็
น้องปัด
น้องปัดนะครับ สวัสดีครับทั้งสามท่าน
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
ครับ
สวัสดีคัรับ
บสวัสดีครับ
โอ้ยเมื่อกี้เห็นตัวเองป่ะครับ
ในทีวี
น้องปัดเห็นเห็นตัวเอง
เห็นไหมเห็น
ทำอะไรน้องทำอะไร
ไหมในทีวีไหมลูก
น้องเห็นไหมเมื่อกี้น้องทำอะไรครับ
เห็นไหม
น้องดูนู่น
<laughs> คุณเบียร์
ยังงงๆไม่เห็น
ถามนิดนึงคือต้องบอกก่อนแบบนี้ว่าตอนนี้กลายเป็นประเด็นในโลกออนไลน์เหมือนกัน
ครับ
คือเรื่องของการเลี้ยงเดี่ยวเนี่ยถ้ามองเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวคำนี้เราจะได้ยินบ่อยมากถือว่าเป็นเรื่องปกติ
ค่ะ
ครับ
แต่คุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวอย่างคุณเบียร์เนี่ย ไม่ปกติไม่ค่อยได้เห็นบ่อยนัก
ครับ
เกิดอะไรขึ้นเล่าให้ฟังซิตอนนี้อายุ ยี่สิบสาม ปี
ใช่ครับ
ชีวิตคุณจริงๆควรจะมีความสุขกับการไป hang out กับเพื่อนเออ
เที่ยวเอออะไรอย่างนี้
อ่าครับ
ทำไมทำไมน้องน้องปัดมาได้ยังไงเนี่ย
ก็ก็คือจริงๆเนี่ยน้องปัดเป็นเป็นเป็นลูกชายของน้องสาวของผมเอง
เออ
ครับผมแล้วก็พอดีว่าน้องสาวเนี่ย ก็น้องน้องสาวก็ยังเป็นคุณแม่วัยใสนี่แหละครับแล้วก็เราก็เลยตัดสินใจกันว่าพอดีว่าเราเราก็มีปัญหามีเหตุผลอะไรกันในครอบครัวของพวก
ค่ะ
อืมอืมอืม
เราเนี่ยแหละ เราคิดว่าเอ้ยเดี๋ยวน้องสาวเนี่ยจะไปช่วยดูแลแม่แล้วก็ดูแลกิจการที่ต่างจังหวัด
ค่ะ
อืม
แล้วผมก็เลยคิดว่าผมเนี่ยด้วยด้วยความที่เราทำทำธุรกิจส่วนตัว
อืม
แล้วก็เราเนี่ยว่างมากนะที่ชีวิตก่อนหน้านี้คือเราจะเป็นวัยรุ่นปกติเนี่ยนะครับคือเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยชีวิตแบบฟรีมากอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เลยคิดว่าเอ้ยการเลี้ยงเด็กสักคนหนึ่งเนี่ยมันดูเท่ดีที่เราจะเลี้ยงผมก็เลยว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราจะช่วยเลี้ยงเองนะอย่างเงี้ยครับก็เลยว่า
อืม อืม
ค่ะ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยวพี่เลี้ยงเลี้ยงเองอะไรอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวพี่ช่วย
แสดงว่าตอนที่พาน้องปัดมาเลี้ยงเนี่ยตอนนั้นน้องก็ยังแบบแบเบาะอยู่เลยป่ะ
ขวบสองเดือนครับตอนนั้น
โอ้โหก็เรียกว่ายังไม่หย่านมแม่มั้ง
ใช่ครับแต่ว่าตอนนั้นเราก็ไม่อยู่ด้วยกันตามลำพังแต่ตอนนั้นก็คือจะมีน้องสาวมาอยู่ด้วยก่อน
ค่ะ
อ๋อ
ในระยะหนึ่งครับผมแต่พออยู่ด้วยกันสองคนก็ก็ก็สักพักหนึ่งแล้วครับ
อ๋อ
ค่ะใช้เวลาตัดสินใจนานไหมคะที่ตัดสินใจว่าเออเดี๋ยวพี่รับเองพี่ออก
อืม
ไม่นานเลยครับอันนี้ไม่นานนะครับเพราะว่าตอนนั้นไม่ได้คิดเยอะเราคิดแบบวัยรุ่นเราธรรมดาธรรมดาคิดด้วยเหตุผลตื้นๆเพราะเราไม่รู้ว่าการเลี้ยงลูกมันเป็นยังไงจริงๆตอนนั้นคือไม่รู้เราคิดว่าตื่นมากินใช่ครับแค่แค่นั้นเองเราคิดภาพจินตนาการภาพแค่ว่าเราพาเด็กคนนึงไปวิ่งเล่นไปเดินห้างไปกินข้าวแค่นั้นเองครับ
มาดูแลเอง ค่ะ อืม ค่ะ สนุกดี อืม ค่ะ ค่ะแล้วชีวิตจริงเออ
นับเวลาการเลี้ยงเออนับเวลาการเลี้ยงน้องปัดนี่เท่าไหร่ละกี่เดือนกี่ปีแล้ว
ก็ตั้งแต่นั้นมา
เอาที่อยู่กับเขามาเลยอะตั้งแต่วันแรก
ที่ ที่อยู่กับเขามาก็พอพูดถึงก็หนึ่งปีเศษๆครับ
ค่ะอืม
เป็นไงบ้าง
โอ้โหอันนี้ต้องบอกต้องบอกเลยว่าถ้าถ้าถามว่าเป็นยังไงบ้างนี่คือความคิดทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมดเลยครับเพราะว่ามันทำให้ชีวิตของผมเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนทัศนคติเปลี่ยน
เล่าสิเล่าสิ อืม
แบบทุกอย่างมันเปลี่ยนไปเลยจริงๆครับตั้งแต่เราเราไม่ได้เที่ยวเหมือนเดิมเราเคยเที่ยวกลางคืนตลอดทุกวันเราเคยไปไหนมาไหนคนเดียวทำอะไรคนเดียวอย่างเงี้ยครับอยากไปไหนก็ไปตอนนี้เรามีพอมีเขาเราคิดอะไรเยอะขึ้นมันทำให้เรามองอะไรเยอะขึ้นด้วยครับว่าเมื่อก่อนเราไม่เคยวางแผนการเงินเรา
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
อืม
หาเงินได้อะไรเราก็ใช้อะไรอย่างเงี้ยครับแต่พอพอมีเขาปุ๊บเนี่ยเราก็เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ย
ค่ะ
เขาจะต้อง เขาจะต้องไปหาหมอนะถ้าเกิดเขาไม่สบายเขาไม่อะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยครับเอ้ยเดี๋ยวเขาต้อง
โอ้ย เออจริง
ค่ะ
เข้าโรงเรียนนะจะมีคนถามเราเข้ามาบ่อยครับเออเอาน้องเข้าโรงเรียนเมื่อไหร่เราก็จะคิดเอาจะเข้าโรงเรียนเหรอเนี่ยอะไร
ค่ะ
เอาแค่เปลี่ยนผ้าอ้อมเรายังไม่ชินเลยใช่ไหม
อย่างเงี้ยครับอืม
โอ้โอ้
ใช่ครับ
โอ
เออ
ใช่
้
เอออะไรคือจุดที่รู้สึกว่าแบบวิกฤตที่สุดลำบากที่สุดตอนที่เลี้ยงเขา
ตอนที่เขา เขางอแงแล้วไม่ฟังเราเลยครับ
ค่ะ
อืม
คือจะมีช่วงหนึ่งที่เขาไม่สบาย
อืม
แล้วเรารู้สึกว่าเขางอแงร้องไห้แล้วไม่ฟังเห็นปกติถ้าเราพูดอะไรก็ฟังบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเขาก็ไม่เอาเลยเขาเขาแบบเกาะขาเราจะยังไงก็ให้เราอุ้มอย่างเดียวใช่ครับคือทั้งวันแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันทำไมมันลำบากขนาดนี้
ไม่ยอมอืมค่ะ ค่ะค่ะ
มันเหนื่อยแบบมันเหนื่อยมากครับเราก็รู้สึกว่าแบบตอนนั้นเราเรื่องคำที่เราควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ไงครับเราก็มีตะคอกใส่เขาเสร็จปุ๊บเราก็เห็นยังเห็นเขาร้องไห้ต่อเงี้ยเราเริ่มรู้สึกผิดว่า
อืม อืม
เรื่องคำที่เขาไร้เดียงสาครับเห็นน้ำตาใส่คอว่าเบาเขาเนี่ยผมรู้สึกแบบรู้สึกผิดมากครับก็เลยโทร
อืมอืม
อืม
หาคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยครับคุณ
ค่ะ
อืม
แม่ก็ก็บอกแล้วว่าแบบว่า แม่เลี้ยงอ่ะ
อืม
คนแม่เลี้ยงคนเดียวแม่สามคนแม่ยังเลี้ยงได้แกเลี้ยงคนเดียวเนี่ย
อืม ค่ะ
แกเลี้ยงคนเดียวทำไมแกจะเลี้ยงไม่ได้
โอ
โอ้
เราเลยแบบ
้
เข้าใจ
ค่ะ
ตอบกลับเข้ามาว่าใช่ครับ
เข้าใจมากขึ้น
อืม
อืมอืม
แล้วโหวางสายเสร็จปุ๊บร้องไห้เยอะน้ำตาแล้วก่อน
นี่แล้วแล้วคุณไปเอาประสบการณ์พวกนี้มาจากไหนดูหนังดูวิธีการเลี้ยงอ่านหนังสือหรือ
โอ้ ไม่มีเลยครับ อ่านหนังสือเริ่มเริ่มจากอ่านหนังสือแล้วก็ฟังคนรอบข้างคนรอบข้างก็จะเข้ามาถามว่าเป็นลูกไหมผมก็ขี้เกียจนั่งตอบคำถามเงี้ยแล้วก็บอกว่าลูกครับลูกเงี้ยเขาถามว่าฉีดวัคซีนหรือยังผมก็งงวัคซีนอะไรวะเนี่ยผมก็ตั้งเกิดไปแล้วเด็กไม่ต้องฉีดวัคซีนอะไร
เออ เออเออ สงสารเด็กมาก
ก็ จริงครับแบบว่าก็โทรถามแม่เขาเนี่ยแม่ต้องฉีดวัคซีนอะไรเหรอฉีดวัคซีนนี้เสร็จยังอะไรเงี้ยบางทีใบเกิดผมเขายังลืมนะครับว่าเออผมอะยังลืมที่ไว้เลยบางที
อืมอืม ค่ะ โอ้รายละเอียดมันเยอะมากเลี้ยงเด็กคนนึงนะคะ
ใช่จริงๆครับ ใช่บางทีคนจะคิดว่าการเลี้ยงเป็นการเป็นพ่อเป็นแม่คนมันง่ายจริงผมมันมันยากมาก
ค่ะ แต่ก็ชื่นชมนั้นเลี้ยงมาแบบจนโตขนาดเนี้ยสดใสด้วยอ่ะพูดเก่ง
แล้วยังไง ปกติชีวิตคุณคุณมีแฟนไหมคุณมีภรรยาคุณมีครอบครัวยัง
ก็ตอนตอนที่อยู่เขาเขาแรกๆก็ก็ก็มีครับก็ก็เลิกลากันไปตอนนี้ก็มีคนคุยก็ตอนนี้ก็โสดอยู่ครับก็
อืม เลิกไปไม่ใช่เพราะว่าเขาคิดว่าคุณมีลูกติดใช่ไหม
อ๋อไม่ครับ ไม่ครับ
หรือเลิกไปเพราะคิดว่าคนนี้เป็นแฟนคุณหรือเปล่าเนี่ย นะเออดู
อันนี้อันนี้อันนี้ไม่ใช่เลยครับอันนี้ไม่ใช่เลยครับ
ออกงานคู่กันนี่คิดว่าเป็น เออ
คู่จิ้นคู่จิ้น
ค่ะ
คู่จิ้นคู่จิ้น
เออแล้วในในส่วนของคู่จิ้นนี่ก็คือมาช่วยเลี้ยง
ครับ
คุณจรมาช่วยเลี้ยงน้องแล้วเหมือนน้องก็จะติดด้วย
ใช่ครับ จะจะสนิทเขาจะสนิทด้วยเขาจะเวลาอยู่ด้วยจะอารมณ์ดีว่าผมจะเป็นคนดุหน่อยจะห้ามนู่นห้ามนี่เขาเลยส่วนเพื่อนเขาก็จะตามใจกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ๋อคือจอนเป็นเพื่อนกับคุณเบียร์
ค่ะ
ใช่ครับ
แล้วก็เหมือนไปมาเป็นเพื่อนกันเพื่อนกินเพื่อนเที่ยวอะไรอย่างงี้แล้ววันหนึ่งก็คือเหมือนมาเล่นกับน้องแล้วน้องก็ติด
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็เลยมาช่วยเลี้ยงน้องเลย
อืม
เพราะตอนแรกก็ไม่ได้สนิทกันครับมันก็มาสนิทกันเพราะน้องเนี่ยครับว่าไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อยขึ้นเพราะเวลาผมไปไหนเขาจะผมว่าเอ้ยเดี๋ยวไปกับหลังสองคนบอกเอ้ยเดี๋ยวไปเป็นเพื่อน
ค่ะ
อืม
เดี๋ยวช่วยดูแลเดี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลย ก็เลยสนิทกัน
จอนเป็นไงบ้างเลี้ยงน้องเป็นไง
ค่ะ
สนุกดีครับพี่ก็ ก็ซนใช้ได้นะครับ
อยู่กับน้องเอาแบบใกล้ชิดนี่มานานยังกี่เดือนละ
ค่ะ
ก็เดือนกว่าๆนะ
เดือนกว่าๆ
อืม
อืม
น้องติดนะ
เนาะโอ
อืม
ติดเขาเขาเขาจะติดเพื่อนติดเพื่อนของผมทุกคนว่าเราจะอยู่กันเป็นแก๊งเวลาเราไปเที่ยว
้นะ
ค่ะ
ต่างจังหวัดเวลาไปไหนครับ
อืม
กลับมาบางทีอยู่ด้วยกันสองคนผมผมจะกลับก่อนเพื่อนแยกย้ายกันกลับบ้านอย่างเงี้ย
ค่ะ
เนาะ
เขาตื่นมาร้องไห้หาเพื่อน <laughs> ร้องไห้หาเพื่อนผมอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
เออเออเออ ไม่หาป๊าป๊าเลยเออ
อืม
ไม่ใช่มีแต่คุณสองคนเท่านั้นเองนะฮะมีคนสนิทของคุณอีกคนหนึ่งซึ่งตอนนี้อยู่ในสายด้วยก็คือคุณตอง
ใช่ครับมี เหรอครับ
น่าใช่นะครับคุณตองได้ข่าวว่าสนิทสวัสดีครับคุณตองครับ
ค่ะอ่าไม่รู้มาก่อน
ค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณตองขอเสียงดังให้เจ๊แหม่มกับน้องลูกน้ำนิดนึงเนาะ
ค่ะ
โอเคชัดแล้วเป็นยังไงบ้างคุณตองที่เนี่ยพอเห็นแบบนี้แล้วในมุมเราที่ที่เป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนสนิทคุณคุณเบียร์ใช่ไหมฮะ
อ๋อ ค่ะ
เห็นเห็นคุณเบียร์มีมีน้องอย่างนี้แล้วยังไงบ้างฮะอยากรู้
คนสนิท
ฮัลโหลค่ะ ไม่ค่อย
ค่ะ
ครับ
ได้ยิน
คุณตองคะตอนแรกที่รู้ว่าคุณเบียร์เนี่ยมีน้องด้วยเนี่ย คุณตองรู้สึกยังไงบ้างถามอะไรเขาบ้างคะ
ก็ถามเขาว่า เออไหวไหม คำถามแรกก็ไหวไหมจะเลี้ยงได้ไหม
ค่ะ อืมแล้วคุณตองอะไหวไหม
ไหวค่ะไหว ไหวอะไร
ตื่นเถอะ
คุณตองในในมุมคุณตองคุณตองคิดว่าจากการที่เราเห็นคุณเบียร์เนี่ยนะ
อืม
เลี้ยงน้องมาเนี่ยคิดว่าไหวไหมรอดไหม
อืม
ก็ ก็ก็ไหวนะคะ แต่ว่าคงต้องมีรายละเอียดอีกหลายอย่างเพราะว่า
เออ
ค่ะ
เขาเป็นผู้ชาย แล้วก็รายละเอียดเล็กๆน้อยๆ
อืม
เขาก็ เขาไม่ได้มองข้ามค่ะ แต่เขา
อืม
เป็นผู้ชายอะค่ะ รายละเอียดมันจะน้อยกว่าผู้หญิงอย่างเรา
อืมอืมอยากบอกอะไรเขาไหมฮะในมุมมองของความเป็นผู้หญิงที่สามารถดูแลเด็กได้มากกว่าเขาเนี่ย
อืม
ทำต่อไปค่ะ
เออให้กำลังใจ
โอ้โห ให้กำลังใจเพื่อนดีมากเลยคุณตอง
ทำต่อไป
มีอะไรอยากแนะนำไหมมีอะไรอยากแนะนำเขาหน่อยไหม
แนะนำอยู่ตลอดค่ะ ทุกวัน
เออเออ
ทุกวัน
ค่ะ
มีอะไรที่เป็น
ทุกวันจริงครับ
มีอะไรที่เป็นห่วงเขาไหม
เป็นห่วงทุกอย่างเลยค่ะ
เป็นห่วงทุกอย่างเลยอืมคุณล่ะมีอะไรอยากบอกตองไหม
ก็ก็ขอบคุณขอบคุณครับเพราะว่าเขาจะเป็นคนขี้บ่นมาก
อืม
เขาจะบ่นผมตลอดเวลาเลยครับนู่นนี่นั่น
แต่ดูไม่ค่อยพูดนี่ตองเนี่ยทำไมดูเงียบๆเนี่ยไม่เห็นดูเป็นขี้บ่นเลย
โอ้โหพี่ดูตัวจริงดิครับ อยากให้เขาได้มาครับพี่
นะก็เอาเป็นว่าก็เหมือนมีมีเพื่อนมาช่วยเป็นที่ปรึกษาเนาะเออ
ใช่ครับ
ค่ะ
สนุกไปอีกแบบหนึ่งขอบคุณคุณตองนะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
หืมอะไร
ครับ
ก็คุณต่อก็มาช่วยเลี้ยงซะเลยจบปัญหา
ไม่ตก
ใช่นะฮะ
ไวเลสตก
คือจริงๆต้องบอกก่อนเลยว่า
ค่ะ
นั่งเฉย
มันเหมือนเป็นเรื่องสนุกแต่ใน
ค่ะ
ครับ
ขณะเดียวกันพี่ว่าในมุมพี่พี่ว่ามันไม่สนุกนะกับการที่เราต้องสร้างชีวิตใหม่ขึ้นมาอีกชีวิตหนึ่งซึ่งประสบการณ์เราก็ยังน้อย
นั่งดี
ครับ
ในขณะที่วุฒิภาวะเราก็ยี่สิบสามเอง
อืม
ครับ
เพราะฉะนั้นคนก็มองอยู่นี้เหมือนกันว่าเป็นห่วงนะฮะวันนี้เราก็เลยต่อสายไปที่คุณหมอใช่ไหมน้ำ
ใช่ค่ะนะคะคุณหมอเดลของเรานะคะรองศาสตราจารย์นายแพทย์สุริยะเดลทรีปาตีนะคะท่านเป็นผู้อำนวยการสถาบันแห่งชาติเพื่อการพัฒนาเด็กและครอบครัวมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเราจะต่อสายพูดคุยกับคุณหมอถึงเรื่องนี้จะได้ให้คุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวปรึกษาด้วยนะคะว่าปัญหาที่เจออยู่จะแก้ยังไง
อืม อืม ใช่เดี๋ยวรอคุณหมอ ใช่ เอออย่างสมมุติว่าน้องเขามีดื้อไหม
อันนี้ดื้อแน่นอนอยู่แล้วครับร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
อืมอืม
ค่ะ
เพราะยิ่งเด็กผู้ชายด้วยยิ่งดื้อดื้อมากครับแต่ว่าปัญหาหลักๆที่เขามีเนี่ยคือคือเรื่องเรื่องทานครับเรื่องกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่า
อืมอืมอืม ค่ะ อืมอืม
เด็กนี่เป็นปัญหาโลกแตกเลยอันนี้ผมก็ไปถามคุณแม่คุณพ่อคนอื่นมาเหมือนกันว่าเขาจะเป็นคนกินข้าวน้อยจะเป็นคน
ค่ะ
อืม
ค่ะ
เล่นซะมากกว่า
โอ
ยิ่ง้ยิ่งช่วงนี้ผมหลังๆผมเริ่มให้ทานข้าวเอง
อืม
ยิ่งจะไม่กินแล้วครับเป็นชั่วโมง
อืม
ค่ะ
สองชั่วโมงอย่างนี้นะครับที่นั่งอยู่กับข้าวแล้วก็เล่นของเล่นกินข้าวแล้วก็เล่นของเล่น
ค่ะ โอ้
คุณ
ปฏิกิริยาโอ้
ป๊าป๊าดุไหมลูกป๊าป๊าดุไหม
ดู
มาดูป่ะ
ดุไหมลูก
กลัวไหมกลัวไหม
กลัวป่ะกลัวเบียร์ป่ะ
เธอเล่นพูดอย่างนี้เขาก็กลัวสิ จะถามว่ากลัวไหม นะ
เขินเลยน้องป่านรักป้าป๊าไหม
เป็นไง
รักป้าป๊าไหมรักคนนี้ไหม
น่ารักไหม น่ารักไหมกอดหน่อยรักไหม
กอดก่อน
กอดป้าป๊าหน่อย
กอดหน่อย
กอดเบียร์ก่อน
รักไหมกอดไหม
กอดเบียร์ก่อน
ไม่เล่น
เออ
ไม่
ด้วยแล้ว
เออเล่น
เล่น
ไม่
กล้องอยู่
ออกทีวี
เล่นด้วยแล้ว
อืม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 
เขินไงเขินนะ
โอ้ยอย่ายิก
ครับ
เอออ่ะคุณหมอมาแล้วคุณหมออยู่ในสายแล้วใช่ไหมครับอ่ามาคุยกับคุณหมอเดลนะครับซึ่งเป็นผู้อำนวยการสถาบันแห่งชาติเพื่อการพัฒนาเด็กและครอบครัวของมหาวิทยาลัยมหิดลสวัสดีครับคุณหมอเดลครับ
เออ ค่ะ
ครับ สวัสดีคุณปาจารีและดีเจเจแหม่มครับและ
ค่
สวัสดี
สวัสดีผู้
ะคุณ
ครับ
ชมทุกท่านครับ
หมอสวัสดีค่ะ
ครับผมคุณหมอครับเจ๊แหม่มถามนิดนึงว่าเด็กในวัยสองขวบแบบนี้เนี่ยเขาจะมีพัฒนาการของเขายังไงบ้างครับและมีอะไรที่น่าเป็นห่วงไหมครับสำหรับการเลี้ยงการเลี้ยงดูเด็กในวัยแบบนี้ครับ
คือคือต้องเรียนก่อนว่าเด็กวัยสองขวบเนี่ยถ้าเป็นภาษาฝรั่งง่ายๆเลยเขาจะเรียกว่า terrible two
โอ้โห
terrible นี่แปลว่าช่างร้ายเหลือ
ค่ะ ค่ะ
อ่าคือภาษาเนี่ยมันทำให้เราเข้าใจได้เลยว่าเด็กในอายุสองปีเนี่ยเขาจะเริ่มพัฒนาความเป็นตัวของตัวเองเนี่ยชัดเจนมากขึ้นเขาจะรู้ว่านี่คือฉันนั่นคือแม่
เห็นน้องไหม เห็นน้อง
ค่ะ
อืม
และเขามีความรู้สึกว่าเขาสามารถที่จะจัดการเรื่องบางเรื่องของเขาเองได้เช่นการแต่งกายบ้างการกินข้าวบ้างการจะเข้าห้องน้ำจะอุจจาระปัสสาวะอะไรทั้งหลายเนี่ยเขามีความรู้สึกเขาเป็นเจ้าของตัวของเขาเอง
อืม อืม
อืมค่ะ
อ่าเพราะเมื่อเป็นแบบนั้นปุ๊บเนี่ยเขาก็อยากจะทดลองทดสอบ
นะคะ
อย่าดึงหู
พ่อแม่
ค่ะ
ครับ
วิธีการก็คือทำตรงกันข้ามกับสิ่งที่พ่อแม่บอก
โอ้โหค่ะ
อ
ยก
ื
ค่ะ
ตัวอย่างนะให้กิน
ม
ค่ะ
ข้าวก็ไม่กินหรอก
อืม
ครับ
แต่ให้ไปกิน ลูกไม่ต้องกินข้าวนี่ก็จะวิ่งไปกิน
ค่ะ
อืมอืม
หรืออาบน้ำไม่อาบอย่าอาบน้ำนะลูกวิ่งไปอาบ
อืม
คือเขาก็จะทดสอบเอ่อเขาเรียกว่าความเป็นอัตตาของตัวเองอยู่แล้วทีนี้
อืม
อืม
ถ้าเกิดว่าผู้ใหญ่เองที่กำลังดูแลลูกอยู่เนี่ย สิ่งแรกเลยที่หมออยากจะให้คำแนะนำคือการคุมสติอารมณ์
ครับ
ค่ะ
ต้องไม่เตลิดไปกับเรื่องพวกนี้เพราะต้องมองให้เป็นศิลปะในการเลี้ยงลูกว่าลูกแต่ละคนเนี่ย
อืม
อืม
พื้นฐานอารมณ์ไม่เหมือนกันและ
อืม
อืม
พัฒนาการในช่วงเข้าขวบปีที่สองเนี่ยมันเป็นภาวะปกติของลูกๆทุกคนไม่ใช่แค่ไทยคนใดคนหนึ่งนะหมาย
ค่ะ
อืม
ถึงทั้งมนุษย์ทั่วโลกเลยแหละเป็นแบบนี้เหมือนกันหมดเลยลูกหมอก็ยังเป็น
อืมอืม
ค่ะ
อืม
ไม่ได้แตกต่างเลยก็คือทำในสิ่งที่ตรงกันข้ามกับสิ่งที่บอกเพราะ
ฮะ
ค่ะ
เขากำลังรับความคิดของเขาและความสามารถที่มีความรู้สึกว่าฉันทำของฉันเองได้แต่เขาพูดออกมาได้ไม่ดีเต็มที่เพราะฉะนั้นพ่อแม่ต้องเข้าใจพัฒนาการตรงนี้ถ้า
ครับ อืมอืม
ค่ะ
เข้าใจพัฒนาการตรงนี้ปุ๊บก็จะคุมสติอารมณ์ของตนเองได้และมองให้กลายเป็นศิลปะในการเลี้ยงลูกแทน
อืม อืม
ค่ะ
การเลี้ยงลูกก็จะมีความสุขมากขึ้นไม่ใช่อยู่บนความทุกข์ก็จะได้ไม่ต้องไปลงไม้ลงมือเอ่อแล้วก็ เทคนิคการเลี้ยงลูกอย่างสร้างสรรค์สามารถทำได้นะ
ค่ะ
เช่นมีการกำกับเวลาเสีย หมอยกตัวอย่างนะเช่นการกินข้าวเขากินเลอะเทอะ แต่เขาอยากฝึกของเขาเอง
อืม
เอาละเราก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่ก็อยู่ที่มุมหนึ่งอยู่ที่ สัดส่วนที่เราจัด จัดให้นะถ้าเกิดว่าเดินกินอะไรทั้งหลายอย่างนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ยอม
อืม
อืม
คุณคุณหมอครับเจ๊แหม่มเจ๊แหม่มอยากรู้ว่าสมมุติว่าถ้าเป็นลักษณะของคุณแม่เลี้ยงเนี่ยแม่ที่เลี้ยงลูกเนี่ยก็จะอยู่กับคุณแม่คอยสอนคอยดูแลแต่ทีนี้เนี่ยน้องเบียร์น้องจอนแล้วมีเพื่อนน้องจอนอีกมาเลี้ยงเด็กคนเดียวกันเนี่ยในวัยนี้มันจะแบบทำให้เด็กงงๆหรือว่าเอาแต่ใจ
เป็นต้น
สับสนไหมอะไรอย่างนี้
ตัวเองมากขึ้นไหมฮะ
หมายถึงใคร อายุเท่าไหร่
ค่ะ
คือหมายความว่าช่วยกันเลี้ยงอะฮะหมายช่วยกันเลี้ยงหลายๆคนอะไรแบบเนี้ยฮะ
ไม่ไม่มีปัญหาฮะคือแต่เพียงแต่ว่าเด็กเนี่ยจะต้องมีใครสักคนใดคนหนึ่งที่เด็กรักและผูกพัน
อืม ค่ะ
อืม
คือถ้าถ้าเปลี่ยนหมายถึงว่าอย่างเช่นยกตัวอย่างบางทีมีพี่เลี้ยงบ้าง มีคนคนที่บ้านเยอะ
อืม
แล้วก็ช่วยกันเลี้ยงเนี่ย อย่างน้อยที่สุดจะต้องมีใครคนหนึ่งที่เล่นบทพระเอกอะ ที่จะสามารถกำกับได้
อืม
อืม
ค่ะ
แล้วก็เด็กรักและผูกพันไม่ว่าจะเป็นพ่อไม่ว่าจะเป็นแม่หรือจะเป็นพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงใครก็ตามนะ คนนั้นเนี่ยจะต้องด้วยความรักและความผูกพัน
ค่ะ
ประเด็นที่สองเนี่ย
อืม
ไม่ว่าใครจะดูแลก็ตามเนี่ยกติกาที่วางเนี่ยต้องไปในทิศทางเดียวกันนะ
อืม
อืม
ถ้าไปแบบคนละทิศคนละทางหมอยกตัวอย่างกรณีหนึ่งนะเช่นพ่อแม่เนี่ยเลี้ยงลูกไปด้วยกันแต่ปรากฏว่าพ่อนี่ใจดีมากแต่ในขณะที่แม่นี่
อืม
ฮะฮะ
ดุดันมากลูกก็งงนะ
อืม
แล้วสุดท้ายลูกก็จะวิ่งเข้าหาคนที่ใจดีกว่าเพราะการกำกับต่างๆในเชิงวินัยมันก็จะไม่ได้ผล
ค่ะ อื
อืม
มนี้เอง
นะเออมีอะไรอยาก
แล้วก็ให้อาวุธทางปัญญาอีกอันหนึ่งไว้
อืม
ด้วยก็คือว่าพฤติกรรมใดๆก็ตามที่เราต้องการให้เด็กดำรงอยู่คือประพฤติแบบนี้ไปเรื่อยๆ
ครับ
พฤติกรรมแบบนั้นเราต้องให้ความสนใจ
อืม
ให้แต้มบวกก็คือให้คำชื่นชมให้กำลังใจกอดก็ได้หรือว่า
ค่ะ
อืม
ชื่นชมเขาก็ได้เขาเข้าใจได้ครับ
ค่ะ
ครับผม
แต่พฤติกรรมไหนก็ตามที่เราไม่ต้องการให้มีไม่เอาไม่เอาแบบนี้มันไม่ดีเนี่ย สิ่งสำคัญอย่างยิ่งพ่อแม่อย่าเสียศูนย์นะครับคือต้องให้แต้มศูนย์ฮะไม่บวกแล้วก็ไม่ลบ
อืมอืม อืม
ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่นเด็กไปดึงจิกผมเขาพ่อหัวเราะขึ้นมาเอาเด็กเข้าใจว่าอันนี้ทำได้
อืม
อืมค่ะ
เนาะ
แต่แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องไม่ไปลงไม้ลงมือเพราะถ้าลงไม้ลงมือปุ๊บเนี่ยเด็กบางคนยอมเจ็บตัวในการที่จะดึงเวลาจากพ่อแม่ก็มี
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เพราะเราต้องไม่ตกเป็นเครื่องมือเราต้องต้องตีศูนย์มีเงื่อนไขนิดเดียวก็คือว่าพฤติกรรมไหนก็ตามที่อาจจะเป็นอันตรายต่อชีวิตเขาหรืออาจจะเป็นอันตรายต่อผู้อื่นหรือสิ่งแวดล้อมพฤติกรรมในลักษณะนี้ต้องหยุด
ผม
ค่ะ
อืม
ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวจะมีปัญหาขึ้นมาได้ครับ
ค่ะ
นะครับขอบพระคุณคำแนะนำจากคุณหมอเดลมากๆคุณหมอเดลขอบพระคุณมากนะครับ
ครับ
ครับยินดีครับแล้วก็สวัสดีทุกท่านนะครับ
ขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับอืมนะอ่ะ
สวัสดีค่ะคุณหมอ
ครับ
ท้ายสุดแล้วมองอนาคตเขายังไงบ้าง
ก็
งานใหญ่แล้วนะเนี่ย
จริงๆอนาคตผมก็วางแผนไว้เหมือนกันครับเรื่องเรื่องการเรียนเรื่องการศึกษาอะไรของเขาเนี่ยครับว่าอันนี้แต่ก็เราก็ต้องคุยกับทางครอบครัวของคุณพ่อแล้วก็ของคุณแม่เขาด้วย
เออ อืม
ค่ะ
ครับผมอันนี้เราก็ต้องคุยกันหลายอย่างแต่ทางผมผมก็วางไว้แล้วแหละแต่ว่าเราก็ต้องมาคุยกันอีกทีหนึ่งว่าจะเป็นยังไง
อืม อืมแต่คุณต้องใจเย็นๆนะ
ครับ ครับ
โอ้อย่าไปดุน้องนะ โอ้นะ
เขาจะกลัวเขาจะกลัวเป็นคนกลัวผมฮะ
ใช่
ฮะ
แล้วหน้าคุณไม่ได้หล่อแบบเขานี่ <laughs> หน้าคุณต้องยิ้มแย้มสิหน้าเขาใจดีมากเลยหน้าคุณอะ
นี่นี่เชิญนี่นี่เชิญผมมานี่เชิญผมมาแล้ว
อ่ะมีมีอะไรอยากจะให้แบบตอนนี้เห็นบอกว่าพาน้องไปเดินจตุจักรมีคนขอถ่ายรูปอะไรกันเต็มไปหมดเลยมี
ใช่ครับ
ครับ
ค่ะ
แฟนคลับ เอฟ ซี เยอะนะจ๊ะเข้าไปติดตามเรื่องราวได้ในแฟนเพจด้วยใช่ไหมครับ
อืม ใช่ครับก็จะมีมีเพจ Facebook นะครับเพจคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวนะครับแล้ว
อืม
ค่ะ
ก็เข้าไปติดตามใน Instagram แล้วก็ใน Facebook ส่วนตัวของผมได้นะครับ Instagram ก็เป็น เบียร์เบสิกนะครับแล้วก็ใน
อืม
Facebook ก็เป็นพัทรดนัยนะครับตามตัวเลยเบียร์สดครับผม
อืมถามจริงนะเลี้ยงน้องแบบเนี้ยวันหนึ่งถ้ามีแฟนแล้วอยากมีลูกไหม
อยากมีครับผมรู้สึกว่าจริงๆนะครับบางทีรู้สึกรู้สึกเลยว่า
รู้อย่างว่ามันยากเลี้ยงเด็กว่ามันยากอ่ะ
ซ้อมซ้อม
รู้สึกมันใช่ครับรู้สึกมันยากแต่ว่าเมื่อก่อนผมก็เองก็ไม่ค่อยชอบเด็กหรอกครับแต่พอพอได้มาอยู่กับเขาแล้วมันมันรู้สึกมันคุ้มค่าแล้วก็มันมันรู้สึกมันมีความสุขดีถ้า
โอ้
อืม
อืม
มันเปรียบเปรียบเหมือนการทำงานนะครับ
อืมอืม
ค่ะ
ถ้ากับว่าการทำงานงานหนึ่งมันมันคืองานที่เหนื่อยเหนื่อยที่สุดงานหนึ่ง
อืม
อืม
แต่ว่ามันเป็นงานที่ได้รับผลตอบแทนที่คุ้มค่าที่สุดงานหนึ่งเหมือนกัน
เออ
คือยากแต่ในขณะเดียวกันก็มีความสุขเหมือนกัน
ใช่ครับ
ใช่
นะโอเคจอห์นมีอะไรอยากจะพูดหน่อยไหมครับ
อืม
ก็ สนุกดีพี่เลี้ยงน้อง ไม่มีอะไรพูดเหมือนกันครับ
ค่ะจะช่วยเลี้ยงต่อไปนานแค่ไหน
อันนี้ยังไม่ยังไม่ค่อยเต็มรูปแบบอันนี้มาแบบบางวันไงเออแต่นี่เขา
ค่ะ หนึ่งเดือนหนึ่งเดือน
อืม
อยู่ด้วยกันทุกวันนะ
ค่ะ
อ่ะสุดท้ายแล้วครับอยากจะฝากอะไรถึงคุณผู้ชมบ้างครับจากสิ่งที่เราได้มาเป็น
อืม
ความรู้ใหม่เป็นบทเรียนชีวิตแบบใหม่ซึ่งมันน่าจะสะท้อนอะไรให้ถึงสังคมได้
ครับก็ตั้งแต่ ต้องบอกว่าตั้งแต่ที่ที่ผมจริงๆผมก็เป็นเพียงแค่เพียงแค่ single dad จริงๆคนคนหนึ่งที่ที่ออกมามาตีแผ่เรื่องนี้ให้สังคมได้มองเห็นอีกมุมมุมหนึ่งเท่านั้นว่าตั้งแต่ผมตั้งเพจนี้ขึ้นมาปุ๊บมีคน inbox เข้ามาเยอะแยะมากมายที่เขาเป็นที่เขาเป็นพ่อแม่เลี้ยงเดี่ยวเหมือนการเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวแม่เลี้ยงเดี่ยวคือมันเยอะมากแล้วเขาก็มีปัญหาที่ที่เขาหนักหนากับผมมากทำให้ผมเห็นว่าเฮ้ยคนที่เขาเป็นเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวและคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวเนี่ยคนที่เขามีหัวใจที่ยิ่งใหญ่กว่าผมอ่ะเขามีเยอะมากๆมันไม่ใช่มีแค่เพียงผมคนเดียว
อืม อืมอืม อืม
ค่ะ
ให้ผมมีปัญหาหลายอย่างไม่ว่าว่าจะอะไรก็ตามคือมันจะมีคนเข้ามาปรึกษาเยอะมากเพราะฉะนั้น การการที่เราการที่เราจะทำอะไรในชีวิตมันทำให้ผมเห็นรู้สึกว่า เราต้องมองอนาคตให้เยอะ
อืม
เวลาข้างหน้ามันคือสิ่งที่สำคัญ
อืม
แล้วก็ทำให้ผมเขาเป็นคนที่ทำให้ผมรู้สึกว่าเวลามันคือมันคือสิ่งที่สำคัญเป็นคนที่ทำให้ผมมองย้อนกลับไปมองครอบครัวว่าครอบครัวคือสิ่งที่สำคัญเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเวลาข้างหน้าใช้ชีวิตให้มันคุ้มค่าให้วิธีข้างหน้าเป็นวิธีที่มันคุ้มค่าดูแลคนที่เรารักให้มากที่สุดแล้วก็ดูแลตัวเองรักตัวเองก่อนที่จะไปรักคนอื่นครับผม
ค่ะ
นั่นเลยนะครับขอบคุณมากสำหรับทั้งสามท่านเลยปัดมีอะไรอยากพูดไหมครับ
ค่ะ อยาก
ปัด
พูดอะไร
พูดอะไรไหม
มีไหมครับ
อยากพูดไหม
สวัสดีคุณผู้ชมไหมครับลูกร้องเพลงไหม
เต้นไหม
ร้องเพลงไหมปกติเขาชอบเขาชอบร้องเพลงอะไรปกติ
ปกติเขาเขาจะร้องเขาจะคำตามเขาเขายังร้องเป็นคำไม่ได้เขาจะ
เต้นอย่างเดียวพี่
อ๋อ
ค่ะ
พำเพลงตามอะไรอย่างเงี้ยครับ
เต้นไหมคะชอบเต้นไหมคะ
อยากกินขนมแน่ๆเลย
จะเต้นได้ยิน ก็จะเต้นก็จะอะไรอย่างเงี้ยครับ
นะ
ง่วงไงตื่นเช้า
ตื่นเช้ามาวันนี้ง่วงครับ
เออ อ่ะขอบคุณทั้งสามท่านมากเลยก็ไปติดตามได้นะครับในแฟนเพจและก็
โอเค
ค่ะ
ใน ไอ จี ที่น้องทั้งสามคนบอกไปนะครับวันนี้ขอบคุณน้องเบียร์นะครับ
ครับ โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณน้องปัด
ขอบคุณ
ขอบคุณมากครับ
ด้วยนะ
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณ
ครับน้อง
ทุก
ครับขอบคุณ
จอนด้วย
คนค่
ครับแล้ว
ครับ
ขอบคุณครับแล้วขอบคุณครับ
ะ ขอบคุณครับ
พักสักครู่ครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมากับช่วงสุดท้ายของห้าเช้าข่าวใหญ่ครับ
บ๊ายบายเลยบ๊ายบาย
ทันเหตุ